ออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานอีกหลายอย่างยังไม่เสร็จเลยสักอย่างหนึ่ง อืม นะ เอาเข้ามากันขอบคุณนะครับนะ อาจารย์นา สวัสดีครับ อาจารย์นาครับขอบสวัสดีครับนะ ถามได้เลยนะครับอาจารย์นาครับนะจะถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับนะตอนนี้ นะอาจารย์นาขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบนะแบ่งแบ่งกันไป นะสวัสดีนะครับนะ อาจารย์จักรพัฒน์ตามเราจะสวดได้ไหมอาจารย์คะ จัก อะไรจักสวด ตาม เราสะดวกได้ไหมอาจารย์ได้ สวดได้หมดอ่ะมันแล้วแต่ว่าเราเราเราถนัดสวดอะไรเราก็ไปสวดแบบนั้นมันไม่ยากหรอกแต่เราจะสวดหรือเปล่านั่นแหละบางคนเขาขี้เกียจเลยสวัสดีนะครับนะ จัดของขวัญมานะครับนะแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะจัดหัวใจส้ม เข้ามาเลยนะครับนะ เร็วเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ จัดเข้ามานะเข้ามากันได้ เงินล้านสิบแปดฉิมพลีสิบแปดได้ไหมก็แล้วแต่คุณจะสวดเท่าไหร่ก็ได้หมดอ่ะแต่ผมอ่ะตอนเช้าตื่นขึ้นมา ต้องร้อยยี่สิบก่อน ต้องมีประคำก่อนพอมีประคำร้อยยี่สิบแล้วต้องไปต่ออีก ตกบ่ายๆค่ำๆอีกสักร้อยจบกำลังดี มันมันไม่สนุกหรอกสวดน้อยๆอ่ะมันมันผลมันช้า ผลมันช้าพลังจิตมีไหมมีแต่มันมันช้ามันมาช้า ถ้า ถ้าสวดถ้าตั้งใจสวดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆพลังจิตจะเร็วเคลื่อนเร็วขึ้น นะแต่ถ้าเราขี้เกียจสวดอ่ะมันก็ช้าตามกันไปแหละเอาว่าตามจริงอ่ะ นะอืม สวดยังไงนี่ไงมีประคำอันนึง มีประคำอันนึงแล้วก็นั่งสวดเนี่ยทวนไปเรื่อยๆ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 ร้อยแปดร้อยแปดอ่ะ เอ๊ะประคำไปไหนอ่ะเนี่ยเออประคำไปไหนเดี๋ยว ไม่รู้ประคำไปตรงไหนแต่ก็ธรรมดาสวดสวดแล้วใช้ประคำอยู่ประจำอ่ะ นี่เรื่องจริงสวดแล้วก็ใช้ประคำอ่ะรวบรวบรวบอยู่ประจำอืม
ก็อยู่ตรงนั้นไง
สวด ฮะ
ก็อยู่ตรงนี้ไง
เออ
ทำไมไม่เห็นนะ
เออวางไว้ตรงนั้นนี่ไงสวดแล้วใช้ประคำรวบอย่างเงี้ย จะไม่มานั่งสวดหรอกไอ้สิบแปดจบมันเสียเวลาเขา ใส่กันยกหนึ่งสามสิบจบสวด ยังไงกี่จบแบบไหนบ้างส่วนใหญ่เขาจะสวดเป็นร้อยจบกันไม่มีใครหรอกเขามานั่งสวดแบบ ไอ้สามจบห้าจบเก้าจบไม่มีอ่ะที่ผมเจอมาถ้าเป็นแบบพวกปฏิบัติแบบแนวว่าจะเอาจะเอาให้ได้จริงๆจังๆแบบนายประยงอะนะ เขาก็ต้องสวดกันเป็นร้อยหมดอ่ะไม่มีหรอกขอบคุณนะครับนะสำ